สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง7โมงกว่า บ่ทันพอ8โมงพี่น้อง7โมง45นาทีครับ เอามาเบิ่ง บ้าน หลังนี้ครับเพราะว่า เพิ่นย้ายกันมาเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับ พี่น้อง ป๊าด อันนี้ก็จะทำหัวนะครับทีมงานของ ครูปอนะครับ ทำหัวทำอะไรนะครับ พู้นน่ะทำพวกหัวพวกปลอกแขนพวกอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู บรรยากาศตอนเช้าๆครับ นอนกันหมดนะครับตอนนี้ Good morning สวัสดีครับ โอ้ ห้องน้ำใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วแม่นบ่โอ้
80-90% แล้ว
สุดยอดเลย
ใส่ บานประตูก็ ใส่ฐานใส่อะไร
โอ้หมาน้อย มานี่มานี่ มันตาฮักเด้ พู้นน่ะ มานี่มานี่ มานี่
บ่เอาให้
บ่
แล่นคนปล่อยให้ดู เรียน
โอ้เขาทางออกหมดแล้วตัวทางนี้ แหน่พี่น้องแปลน เอิดเติดเลยบาดพู้นน่ะ โอ้ แปลนเอิดเติดเลยบาดนี่ พู้นพี่น้องครับ เฮ็ดหยังกินน้อ
ป่นปลาครับ
โอ้นั่นล่ะมันแซ่บ
ว่า พริก
ปาดไปแปลนเอิดเติดเลยบาดนี่ เทพื้นใส่ใหม่นี่เนาะ แจ๋วเลยนี่
เทพื้นว่าครับไปกลางเลย
โอ้สุดยอดเลย พู้นบรรยากาศพี่น้อง โอ้แถวนี้เขาถมดินสูงคักเนาะ แต่ถมดินก็หมดเป็นล้านแล้วนี่ โอ้ เทพื้นใส่นี่โอ้บ่ทนนั่งทางนอกก็ได้ บรรยากาศดีคัก พู้นพี่น้อง
จะเข้าไปดูบนเลยพ่อ ไปเอาผงนัวก่อน
บ่ ชูรสหมดติ
ครับผงนัวเบิด ผงนัวหมดผงนัวหมด ไม่ไล่ผงนัว ผมซื้อได้ผงนัว
ห้องเดียว พอกันใช้บ่ล่ะห้องน้ำ <laughs> ตื่นขึ้นมาปวดขี้ปวดเยี่ยวแล้ว
ว้า เนี่ย นี่ ว่าผู้เกี่ยวกับเกี่ยวผู้เขาก็กำลังเขา
เออ
ว้าย
ลองเบิ่งซั้นแหล้วปวดพร้อมกัน
อย่าสตื่นพร้อมกันแม่ว่าซั่นดอก ตื่นพร้อมกันแล้วมันลำบาก ไปสิแล้วแล้วล่ะลำบากก็อดเอา
เขาบ่แปลกหยังดอกแปลกฝนบ่ตก
อะ
แปลกฝนบ่ตก <laughs> เป็นเดือนแล้วแหม
แม่นโอ้เดี๋ยวนี้เนี่ย
อือ
ร้านเดี๋ยวมันแรงขึ้นนี่ เดี๋ยวแรงขึ้นนี่แดดสองนี่
แปดสองหนคนสองใจ
แดดสองนี่
มันชื่อหยังนี่
ไอ้
ดุกดิกบ่ ดุกดิก ตาฮักเด้อนี่ มันสิพันธุ์ใหญ่เด้อหมานี่ พันธุ์ใหญ่เติบอยู่เดะนี่
ไม่เสียอยู่แต่ว่ามัน เป็นแบบว่า มันจะเสียแต่อย่างเงี้ย
อืมงามมันงาม เบิ่งขนมันก็รู้แหม ขนมันนุ่มนุ่ม หม้องอยู่หม้องเซาพี่น้องโอ้เย็นสบาย นะครับ พาพี่น้องเบิ่งไร่เบิ่งนาว่าซั้นพี่น้องเอ้ย อากาศดีลมเย็นดี นะพี่น้อง เห่าหยังล่ะ
เอาไว้กัดเอาเลย เอามัน
<laughs>
จัดการมัน
โอ้เพิ่น เห่าหมาใหญ่บ่
เข้ามาเอง
อือ
มันมา จะไปที่มันใส่กิน
มานี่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 เร็ว มานี่เร็ว เฮ้ย มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็ว
เปิดประตูแล้วผมเปิดประตูแล้วว่าปิดบัด เฮ็ดให้หมาลวงเข้ามาเลย
บรรยากาศนะครับ
มามันสะขยะจากของ
ห้องน้ำก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับ เด็กน้อยนอนครับ ตอนนี้นอนกันเป็นแถวอยู่ครับ มาเยี่ยมชม สวยงามมากครับ เดี๋ยวก็เปิดวงแล้วอีก 20 วันก็เปิดฤดูกาลแล้วพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อนะครับผม ถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ นอนตั้งแต่ 3 ทุ่มเมื่อวานไปซอยงาน พี่เมย์ USA มานะครับ โอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขับรถอุดรเมื่อยเมื่อย ออกไป ไปไหม ห้องน้ำก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเข้าโดมต่อนะครับ เดี๋ยวเข้าไปโดมต่อนะครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่ง เมื่อวานบ่ได้ถ่ายหมดมื้อนะครับ ครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ พาพี่น้องเบิ่งครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับผม